สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่านไลน์ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พามาชม 3 อาชีพที่แนะนำสำหรับสายฟรีในเกม The Ragnarok กันนะครับ อาชีพแรกก็คือ Wizard สาย Soul Strike สายอาชีพนี้เมื่อใช้อาวุธคทาจะได้ค่าลดไล่เวท และสามารถ skill ใส่ monster ทุกขนาดเข้า 100% skill Soul Strike สามารถสร้าง damage แบบไร้ธาตุจำนวน 6 ฮิต แล้วก็สามารถติด critical ได้ด้วย ด้วย skill เป็นแบบไร้ธาตุนะครับ จึงสามารถฟาร์มกับ monster ได้หลากหลาย มีแต่ธาตุ Ghost เท่านั้นที่ตีไม่เข้านะครับ แล้วก็มอนธาตุ Ghost ในเกมนี้ก็ไม่ได้เยอะมาก ข้อดีของ Wizard Soul Strike ก็คือ skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบระยะไกล แล้วก็ไล่ไวด้วย สามารถทำให้ skill Soul Strike ไล่หลอดไล่ได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าทำค่าลดไล่ถึง 550 ก็ไล่หลอดไล่แล้ว นอกจากนี้ Wizard ยังมี skill passive ที่สามารถเร่งการฟื้นคืน SP ได้เร็วขึ้นทำให้ Wizard สามารถฟาร์มได้แบบ skill แรงได้ไว แล้วก็ไม่เปลืองยาปั๊ม SP ด้วยนะครับ ข้อดีอีกหนึ่งข้อก็คือตอนที่เปลี่ยนอาชีพเป็น Wizard แล้ว จะมี skill หมู่อย่าง skill ไฟพิล่าที่เป็นการสร้าง damage ธาตุไฟเป็นหมู่นะครับ แล้วก็ skill นี้มีระยะเวลาการไล่ที่น้อย แล้วก็ไม่มี cooldown skill ด้วย เอาไว้ใช้เคลียร์หอคอยหรือว่าเคลียร์ dungeon ได้ง่ายนะครับ skill ได้รัวๆแล้วก็แรงด้วย สำหรับการเล่น PVP ของสายฟรีเมื่อเล่นสายอาชีพ Wizard นี้นะครับ จะมี skill ที่เน้นปั่นป่วนศัตรูได้อย่าง skill Clone ไม่เปลือง point ด้วยเพราะว่าอัพแค่ skill เดียวก็เต็มแล้วนะครับ ตัว skill Clone สามารถลด AGI แล้วก็ DEX อย่างละ 25 แต้ม แล้วก็ slow ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ หรือว่ามี skill Frost Diver ที่สามารถสร้าง damage ธาตุน้ำแล้วก็แช่แข็งศัตรูได้ด้วย เป็น skill ที่เอาไว้ CC ใส่ศัตรูได้นะครับสำหรับคนที่เล่นสายฟรีเนี่ยก็น่าจะชอบกัน และนอกจากนี้ก็มี skill Firewall ที่อัพเลเวลเดียวก็เต็มแล้วนะครับ สามารถกดใช้เพื่อสร้างกำแพงไฟเพื่อป้องกันการเข้ามาของศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาไปใช้ตอนเล่น PVP ได้นะครับ โดย status ที่นำของอาชีพ Wizard สาย Soul Strike ก็คือ Int แล้วก็ Luck นะครับ DEX อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าเราสามารถใส่การ์ดที่เพิ่มค่า DEX ในส่วนของประดับได้อย่างเช่นการ์ด Wormtail หรือว่าการ์ดเซรอมซึ่งการ์ดประดับมันใส่ได้หลายใบแล้วก็การ์ดประดับเนี่ยมันสามารถอัพดาวได้หลายดาวด้วย ยิ่งอัพดาวเยอะก็ยิ่งได้ค่า DEX เยอะแล้วก็ใส่หลายใบก็ยิ่งได้ค่า DEX เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ค่า DEX ก็จะส่งผลทำให้ค่าลดไล่ของเราเพิ่มขึ้นทำให้ skill ไร้หลอดได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ ต่อมาอาชีพที่ 2สำหรับสายฟรีก็คือ Hunter นะครับสายอาชีพนี้จะใช้อาวุธธนูนะครับแล้วก็ skill ใส่ monster ขนาดเล็กขนาดกลางเข้า 100% มีแค่ขนาดใหญ่ที่ skill เข้าแค่ 75% เท่านั้นนะครับ โดย skill Double Strafe ของ Hunter เนี่ยจะสามารถสร้าง damage 2 hit แล้วก็ติด critical ได้ และสามารถทำให้นกออกไปโจมตีได้ด้วยเมื่อใช้ skill นี้นะครับ ข้อดีของ Hunter ก็คือมีลูกธนูธาตุไว้ใช้งานนะครับ สายอาชีพอื่นที่เป็นสายกายภาพเนี่ยจะไม่ค่อยมีธาตุไว้ใช้งานเท่าไหร่นักในช่วงต้นเกม ซึ่งลูกธนูธาตุเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านค้าได้เลย มีหลายธาตุด้วยไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ ดินน้ำลม แล้วก็ Holy นะครับ แล้วก็ตัวของ Hunter เนี่ยมี skill ที่แรงแล้วก็โจมตีระยะไกลด้วย มีความได้เปรียบเรื่องระยะโจมตีเมื่อเทียบกับสายตีใกล้อย่างเช่นพวก Knight BS หรือว่า Assassin แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนที่ skill Double Strafe ใส่ monster เนี่ยมีโอกาสที่นกออกไปโจมตีด้วย ซึ่งนกก็จะช่วยเสริม damage ให้แรงขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ความแรงของนกก็แรงตามค่า luck ของตัวละครด้วย ซึ่งปกติตัว Hunter ก็อัพค่า luck อยู่แล้ว เนื่องจากว่าเราต้องการเพิ่มโอกาส critical ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว Hunter เมื่ออัพ luck ในเวอร์ชันนี้นะครับ มันจะได้ damage ของนกแรงขึ้นด้วย ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะครับ อย่างต่อมาที่เป็นข้อดีมากๆของตัว Hunter ก็คือ skill กับดักเนี่ยมันสร้าง damage เป็นหมู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มี cooldown skill ที่สั้นมากๆ การเคลียร์หอคอยชั้นที่มีมอน 5 ตัวเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับ หรือว่าการเคลียร์ monster ใน dungeon solo เนี่ยก็ง่ายเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น skill หมู่ Bandit Spear ของ Knight เนี่ยมี cooldown skill อยู่ที่ประมาณ 8 วินาที หรือว่าตัว Assassin ที่ใช้ skill Venom Dust เนี่ยจะมี cooldown skill ที่ 9 วินาทีนะครับ ส่วน BS เนี่ย Hammer Fall ก็มี cooldown skill ที่ 6 วินาที จะเห็นว่า cooldown เนี่ยเยอะกว่าของสาย Hunter มากนะครับ Hunter แค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองทำให้เราใช้ skill ได้รัวๆเลยนะครับ อันดับต่อมาสำหรับสายฟรีเหมาะมากก็คือ skill กับดักเนี่ยมีแบบ CC ด้วยอย่างเช่นกับดัก Stop กับดักหลับ ตาบอดหรือว่าแช่แข็งนะครับ โดย skill CC เหล่านี้ทำให้ศัตรูติด debuff ค่อนข้างนานเลยนะครับ อย่างเช่นกับดัก Stop เนี่ยเมื่อศัตรูมายืนเนี่ยจะโดน damage ด้วยแล้วก็หยุดการเคลื่อนที่ 6.5 วินาที หรือว่ากับดัก Sleep นะครับที่จะมี debuff เป็นหมู่ ก็คือศัตรูเนี่ยจะหลับถึง 13 วินาทีเลยนะครับ และข้อสุดท้ายที่เป็นจุดเด่นมากๆของ Hunter เช่นเดียวกันก็คือมี Passive Skill ที่ตี monster ประเภทสัตว์แรงขึ้นถึง 110%เลยที่เลเวล 10 นะครับ คือเป็น skill ที่ทำให้ damage ของเราแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดมากทำให้ Hunter เนี่ยจะเน้นฟาร์ม monster สัตว์เป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่เปลี่ยน Hunter เนี่ยจะเน้นไปฟาร์มพวก Alligator แมวน้ำหรือว่า Sea Otter นะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ แล้วก็ไอ้3ตัวนี้เป็น monster ธาตุน้ำด้วยครับ สามารถใช้ลูกธนูลมเนี่ยมาสร้าง damage เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ ก็คือได้เพิ่ม damage ทั้งลูกธนูลมด้วย แล้วก็ monster เป็นสัตว์ก็แรงขึ้นด้วย โดย Hunter สายนี้จะเรียกว่าสายเบิ้ลผสมนกแล้วก็กับดักนะครับ โดยเราอาจจะค่า status Dex แล้วก็ Luck เป็นหลัก ค่า Dex ทำให้ skill เบิ้ลเราแรงขึ้นกับดักเราแรงขึ้น ส่วนค่า Luck ก็ทำให้โอกาส critical ของ skill ต่างๆเนี่ยติดมากขึ้น แล้วก็ทำให้นกแรงขึ้นด้วย และอาชีพที่ 3 ที่นำสำหรับสายฟรีก็คือ Priest สาย Holy Light นะครับ สายอาชีพนี้เมื่อใช้อาวุธคาถาหรือสมุดเนี่ยจะได้ค่าลดร่ายเวท แล้วก็สามารถ skill ใส่ monster ทุกขนาดเข้า 100% เหมือนกับ Wizard เลยนะครับ skill Holy Light จะสร้าง damage เป็นแบบธาตุศักดิ์สิทธิ์จำนวน 1 hit ใส่ monster นะครับ แล้วก็สามารถติด critical ได้ด้วย ข้อดีของอาชีพ Priest ก็คือจะมี buff ส่วนตัวเลยนะครับ อย่างเช่น Blessing เนี่ยทำให้ skill แรงขึ้นแล้วก็ร่ายเวทได้เร็วขึ้น เพราะว่า skill Blessing มันจะเพิ่มค่า DEX แล้วก็ค่า INT นะครับ แล้วก็มี skill Increase AGI ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเดินเร็วยิ่งขึ้นอีก 10%นะครับทำให้ตัวละครเข้าถึง monster ตอนปล่อยฟาร์มได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ และข้อดีของ skill Holy Light ก็คือมันเป็นการโจมตีแบบระยะไกลแล้วก็ร่ายไวด้วย โดย skill Holy Light เนี่ยสามารถทำ Light Lord ได้ง่ายด้วยครับ แค่ทำค่าลดร่ายถึง 550 ทำค่าลดร่าย 550 เหมือนอาชีพ Wizard สาย Soul Strike เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Priest แล้วจะมี skill หมู่เอาไว้เคลียร์หอคอยหรือว่า dungeon ด้วยอย่างเช่น skill แมกนัสโดยแมกนัสเวอร์ชันนี้นะครับไม่ว่าซูจะเป็นประเภทไหนก็ตามเนี่ยจะโดน damage เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าจะโดน damage แรงขึ้นกับพวก undead หรือว่าพวกธาตุมืด เนื่องจากว่า skill เป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ อันดับต่อมาคือตอนที่เป็น Necro เนี่ยมี skill CC ด้วยอย่างเช่น Decrease AGI ซึ่งเป็น skill ที่เป็น debuff นะครับทำให้ศัตรูเนี่ย AGI น้อยลงแล้วก็เดินช้าลงด้วยเหมาะกับเหล่าสายฟรีที่เล่น PVP นะครับเน้นปั่นบทศัตรูได้ แล้วก็ตอนเป็น Priest เนี่ยมี skill CC อย่างเล็กดีวิน่าด้วยครับเอาไว้ใบ้ศัตรูได้นานถึง 3 วินาทีเลยนะครับ แล้วก็ตอนเป็น Priest นี่นะครับมี skill เร่งฟื้นคืน SP ด้วยนะครับทำให้ตอนฟาร์มเนี่ยไม่เปลืองยาปั๊ม SP แล้วก็ตัวละครก็จะได้ไม่ต้องซื้อยาปั๊ม Blue Potion บ่อยๆนะครับแล้วก็ประหยัดเซนีมากขึ้น นอกจากนี้ในช่วงต้นเกมเนี่ยหลังจากไต่หอคอยเราสามารถเอาเหรียญที่ได้จากการไต่หอคอยนี้นะครับไปซื้อแหวนที่เอาไว้เพิ่ม damage ให้กับ skill Holy Light แรงขึ้นอีก 10%ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แหวนอันนี้จะบวกเลเวล skill ของ Holy Light เพิ่มขึ้น1เลเวลด้วย ตอนที่เป็น Necro อาจจะอัพ skill Holy Light ไว้แค่เลเวล9ก็ได้นะครับไม่ต้องอัพเต็มที่ว่า10 status ที่นำสำหรับ Priest สายนี้ก็คืออัพแค่ INT กับ Luck นะครับถ้าเราแค่ต้องการ skill Holy Light Light Lord เนี่ยเราอาจจะไปใส่การ์ดที่เพิ่มค่า DEX ในประดับ แล้วก็อาจจะ buff skill Blessing เอาไว้เพิ่มค่า DEX ก็ทำให้ Light Lord ได้ง่ายแล้วนะครับ และนี่ก็เป็น 3 อาชีพที่แนะนำสำหรับสายฟรีนะครับ อีก 3 อาชีพที่เหลือเนี่ยก็คือ BS Add แล้วก็ Knight เนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสายตีไกลนะครับ เวลาที่ฟาร์มเนี่ยก็จะแพ้พวกระยะโจมตีไกล แถม skill หมู่ก็มี cooldown ค่อนข้างนานครับ ก็เลยแนะนำเป็น 3 อาชีพที่ได้บอกไปข้างต้นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ